มาสวัสดีครับ ก็นำชั้นหลานนะครับเจ้าแสนกลนะครับตัวเมียนะครับตัวนี้นะ หนัก หนึ่งจุดแปด นะครับ ใส่แม่จะเป็นไม้ขีดไฟเสือดำสวิตแตกนะครับหลานเจ้าแสนกล ตัวนี้ก็ขนเยียสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย รวมส่งนะครับใครชื่นชอบก็ทักได้นะครับ แสนกลมหานครพรสวรรค์มูเซอร์ปลอกแดงนะครับผม หนัก หนึ่งจุดแปด นะครับ ใครชื่นชอบใส่เลือดเจ้าแสนกลก็ทักมานะครับ ตัวนี้ก็สีสันไปทางเจ้าแสนกลเยอะนะครับ นี่นะครับหนอนช่อสวยๆนะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม สอง สี่ หก สาม สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็แอดตามเบอร์ได้เลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ